เราต้องผอมค่ะทุกคน ไม่ได้ก็ต้องได้อยากผอมก็ต้องกินตามคนผอมไง
อ่ะโอเคค่ะอร่อย
ไม่เหมือนโดนัทที่เราเคยกินค่ะทุกคน
อืม อร่อยอ่ะ
เย็นนี้ไม่กินข้าวแล้วเหรอ
เย็นที่ไม่กินข้าวแล้วนี่คือข้าวเย็นค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ ทุกคนคะล่าสุดที่เราทำคลิปไปก็คือ สุ่มกินเป็นเด็กอ้วนหรือเด็กผอมใช่ไหม แล้ว น้ำหนักขึ้นค่ะ ผ่านมาไม่กี่วันน้ำหนักขึ้น วันนี้เราก็เลยจะมากินตามคนผอม เราต้องผอมค่ะทุกคน และคนผอมที่เราจะมากินตามวันนี้นะคะ ผอมมากหุ่นดีมากแบบ เป๊ะเวอร์มากๆ ขอเบิกตัวคนผอมค่ะ โอ้โห ดูหุ่น โอ้โห โอ้โห
สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ
ตินาเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินคนผอมอย่างตินา เอ้ย เดี๋ยว
เธอจะมากินฉันเหรอ
เดี๋ยวเราจะมากินตามคนผอมอย่างตินาค่ะทุกคน
ได
ดูหุ่นเพื่อนดิ
้
โอ้โห กางเกงที่เหลือไหม ขอลงไปอยู่สักโอ้โห ทุกคน
คือมันใส่แล้วมันก็จะสบายไงแบบถ้าเราใส่แบบ ไม่ได้รัดมากอย่างเงี้ย
เออ แต่ตอนนี้คือเรามัน มัน <laughs> มันกางเกงกระโปรงมันคือแน่นไปหมดเลยทุกคนหลังจากที่เรากินเป็นเด็กอ้วนวันนั้นนะคะ วันนี้เราก็เลยขอกินเป็นเด็กผอม ดูซิว่าเราจะผอมลงไหม
อืม
ก่อนมาชั่งน้ำหนัก
อืม อืม
คือ
เท่าไหร่
<laughs>
จะบอกออกสื่อเหรอ
เพื่อนน้ำหนักเท่าไหร่
เพื่อน้ำหนักสี่สิบสาม
ไม่ไม่ก็ไม่ได้น้ำหนักต่างกันมากก็แค่สิบโลเองเมื่อเช้าใช่ เทรนเนอร์ค่ะ ขอกินตามเลยนะคะคนผอม
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพาไปนะคะ
ได้ค่ะ ช่วยเอาแก้มออกให้หน่อยนะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ตินาพาไปกินเมนูคนผอม
ได้เลย
ไป ร้านแรกนะคะ เดี๋ยวให้ตินาเลือกค่ะ ร้านอะไรคะเพื่อน
ร้านอะไรคะเพื่อนตื่นนอนมาเราก็ต้องกินอะไรก่อนคะวันนี้ดื่มน้ำหรือยังคะต้องดื่มน้ำก่อนค่ะ ตื่นเช้ามานะคะร่างกายเราจะแบบว่าคอแห้งมากๆเราก็เหมือนแบบต้องเคลียร์ท้องนิดนึงดื่มน้ำเยอะ
ไม่ค่ะ ตื่นมาเรากินกาแฟเลยค่ะทุกคน
ๆไม่ถูกต้องค่ะต้องกินน้ำก่อนแล้วค่อยไปกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
โอเคได้ค่ะ วิธีคนผอมค่ะทุกคนดูไว้นะคะ
เออจะได้แบบช่วยช่วยเรื่องอิ่มด้วย
กินแล้วค่ะทุกคน
น้อยมาก กินน้อยมากปกติเนี่ยต้องกินแบบอ่าสมมติเป็นแก้วก็คือแก้วหนึ่งก็คือกินไปเลยตอนเช้า
ต้องกินถึงไหนคะ
ก็จริงๆฉันกินไปถึงพรุ่งนี้ แล้วก็ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็จิบจนหมดขวด
ฮะโอเคค่ะกินถึงนี้ใช่ไหม
อืม โอเคสดชื่นไหม
มากมากเลยดูหน้าดีดูสดชื่นปะล่ะไปร้านอาหารเลยไหม
เอ อ ไปเลย
ร้านแรกนะปกตินะถ้าเราจะกินตื่นเช้ามาวันนี้เราอยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ไม่ของเราถ้าเป็นวันหยุดเราก็จะแบบว่า brunch
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินบรัอะไรนะ
brunch
บรันช์กันค่ะคืออะไรตามไปดูนะคะวิถีคนผอมค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรามาถึงร้านแล้วค่ะทุกคนร้านแรกคือร้านนี้ค่ะ นี่ทุกคน
มันอ่านน่าจะอ่านว่า brave หรือไม่ก็ brave
ตอนนี้ไม่สนใจชื่อร้านค่ะ ทุกคนดูเมนูแรกที่เราเจอเห็นความผักนี้ปะ แล้วคือเข้ามาปกติตู้โชว์ใช่ปะเขาจะมีขนมเค้กอยู่ในนั้น
อืม
เมื่อกี้คือมะเขือเทศอยู่ในนั้นและอีกชั้นหนึ่งเป็นโยเกิร์ตอะทุกคน
มัน healthy ไงเพื่อน
เปิดมาหน้าต่อไปสลัด and soup โอเคเอางี้ดีกว่าเราคงไม่มีสิทธิ์สั่งเองกินตามเพื่อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้เพื่อนสั่งให้นะคะ
ให้ฉันสั่งให้เลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวให้ตีนาสั่งให้
มันจะเป็นสไตล์ฉันเลยนะเธอจะกินอะโวคาโดได้ไหม
ไม่ได้ก็ต้องได้อยากผอมก็ต้องกินตามคนผอมไง
อ่ะโอเคได้
โอเค
A few minutes later.
จานแรกมาแล้วค่ะทุกคน ก็คืออะโวคาโด toast
อะโวคาโด toast อะโวคาโด อะไรนะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ นี่คือมื้อเช้าที่เราต้องกินค่ะ
ไปหน่อย โอ้โห
โหแล้วเป็นขนมปังไม่อ้วนด้วยอ่ะ
แล้วเพื่อนก็ใส่ชีส โอ้โห
อ่ะงำแล้วนะคะ
งามเลยค่ะ อืมค่ะอร่อย
อะโวคาโดค่ะ
เอออะโวคาโดมันอิ่มท้องมากเลยนะแล้วมันก็อร่อย
มะเขือเทศค่ะ ทุกคน การจะผอมมันไม่ได้ง่ายๆนะ อันเนี้ยพูดตรงๆปกติกินอยู่แล้วเหรอ
ปกติกินอยู่แล้วอือหือ
ทุกคนเชื่อป่ะเราไม่รู้จักเมนูนี้เลยไม่เคยเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าตามันไม่เคยรู้ว่ามันมีเมนูแบบนี้ขายอยู่บนโลกเพราะไม่สนใจ <laughs> ทุกคนค่ะปกติเรากินสลัดผักอะต้องจิ้มควักน้ำสลัดออกมากินอะแล้วทุกคนดูนี่ดิ
ทุกคนถ้ากินแบบแจ่มอะแล้วควักแบบนั้นอะก็คือไม่รู้จะกินไปเพื่ออะไรอะเข้าใจไหม
อืม
อร่อยจริง
อร่อยจริงดูน่าเชื่อปะ
อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะพาไปกินขนมต่อ
อุ้ยจริงเหรอ คนผอมกินขนมได้เหรอ
มันมีขนมที่กินแล้วไม่อ้วน
เดี๋ยวไปทานขนมกันต่อดีกว่าค่ะทุกคนโอ้ยพอพูดถึงขนมก็ตาวาวเลยอ่ะ
เจอแล้วถึงแล้วทุกคน
ร้านอะไรอ่ะเฮ้ยทุกคน
ถูกร่มแล้วนะ
ตีน่าพาเรามากิน
ขนม
นี่หรอ
ใช่
นี่หรอ
ใช่แล้วเป็นร้านโปรดชอบสั่งมากิน
เข้ามาในร้านแล้วค่ะทุกคน นี่โดนัทสังขยาชาไทย คนผอมเขากินโดนัทก็กินได้นี่
ไม่อ้วนไม่อ้วนไม่อ้วน เป็น healthy donut ค่ะทุกคน
โอ
อ๋อ
้
ก็คือไม่มีไขมันทรานส์แล้วก็ไร้น้ำตาลไร้แป้งนะคะนี่
เดี๋ยวนะ
เออ
ไร้แป้งสาลีแป้งอัลมอนด์โปรตีนสูงแป้งข้าวโอ๊ตใช้การอบไม่ทอด low calorie อร่อยได้แบบไม่รู้สึกผิดไร้ไขมันทรานส์ gluten free ไร้น้ำตาลโอ้โห ถ้าอย่างนี้ก็กินได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิดเลยอะดิ กินโดนัท กินเยอะ
จิ้มเยอะๆได้ไม่เป็นไร
ๆจริงเหรอ
อืม
มันไม่เหมือนโดนัทที่เราเคยกินค่ะทุกคนเป็นแป้งโดนัทแบบ
อืม นุ่มๆอ่ะ
นุ่มๆหอมๆอ่ะแต่รู้เลยว่าไม่ใช่แป้งโดนัทที่เคยกินมา
ใช่
เราอยากจะขอท้าเพื่อนอะ
ว่า
ถ้าเราอยากกินบิงซูอะไรเย็นๆเพื่อนจะพาเราไปกินได้เปล่าอ่ะ
มีที่หนึ่งเป็นแบบว่าบิงซูอะไรแบบเย็นๆน้ำแข็งอะไรเย็นๆอ่ะมีขนมอย่างอื่นอีกแบบทั้งหมดคือมีหลากหลายมากแต่ว่าเป็นขนมคลีนแต่อร่อย
จริงเหรอ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านต่อไปขอเป็นบิงซูเย็นๆโอ้ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้างนะคะทุกคนซ้ายความมันน่ากินมากแต่ว่าหนูอยากกินบิงซูนะคะมีเหรอคะ
มีค่ะเดี๋ยวพาไปนะคะ
ทุกคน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 ดูนี่ดูผลไม้ที่อยู่ตรงนี้ นี่นะหรอ บิงซูของเราสั่งให้เลยค่ะเพื่อน
งั้นเอา signature
ค่ะเอานี้เลยค่ะมีวิปครีมไหมคะพี่
อืมไม่มี
ได้แล้วค่ะทุกคนเฮ้ยเหมือนบิงซูอยู่นะ
ใช่
ดูสิมีเมล็ดทานตะวันด้วย วันนี้ไม่ได้แค่ผอมอย่างเดียวนะสุขภาพดีมากด้วยแน่ๆวิถีคนผอมกับวิถีคนอ้วนมันตักกินนะนี่คือพูนช้อน
ใช่
อ้าว เฮ้ยทุกคน
มันมีเม็ดช็อกโกแลตด้วยนะข้างในอ่ะ
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะมีเม็ดช็อกโกแลตด้วย
อืมค่ะแต่มันเป็นช็อกโกแลตแบบ dark choc ไม่มีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย อร่อยอ่ะ
อร่อยจริงๆค่ะทุกคนอุ้ยเมนูนี้แบบโอเคมากเลยนะ เดี๋ยวจะเลิกกินบิงซูมากินอันนี้ก็ยังได้อยู่
ใช่อร่อยดี
เดือนละครั้งพอ
ควรกินบิงซูเดือนละครั้งพอแล้วก็กินอันนี้บ่อยๆเพื่อน
มื้อต่อไปเรากินอะไรดีเหรอคะ
มื้อต่อไปเหรออยากกินอะไรล่ะขนมหรือว่าเป็นของคาว
อยากกินข้าว ตื่นเช้ามายังไม่ได้กินข้าวเลยนะ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย สี่โมงสองนาทีค่ะทุกคน ไม่กินข้าวเลยหนูหิวข้าวอ่ะ
ได้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
ไปเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะทุกคนไปกินข้าวกันดีกว่า นี่ออกมาจากร้านแล้วค่ะทุกคน ไปไหนคะ เราไปไหนกันคะ
เราจะหา poke bowl กินค่ะ poke bowl
อะไรโบโบอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็อาเชียโบเหรอคะ
poke bowl อันนี้ก็อันนี้ก็อร่อย
ตีน่าพาเรามากินอันนี้
เอาอะไร
เอาทุกเมนูเลยได้ไหมคะเนี่ย น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะอันนี้โอเคอันนี้หนูโอเค
ใช่
โอเคมาก โอเคมาก โอเคมาก
A few minutes later.
ทุกคนค่ะ นี่คือข้าวทูน่าอะโวคาโด ข้าวโพด และผัก
เป็นยังไง
ในเนี้ย ในเนี้ยมีข้าว ข้าวเห็นปะ นี่ เป็นข้าวสาลาย
เออ
ไม่ใช่ข้าวธรรมดา แล้วก็เป็นทูน่า นี่ทุกคนเห็นไหม นี่คือข้าวโพด นี่คือผัก นี่คือมะเขือเทศ นี่คือทูน่า และข้างล่างก็เป็นข้าว เนี่ยแบบนี้เลย คนผอมกินแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
อร่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
สวยยังดี
มันอร่อยนะจริงๆเหมือนยำเลยอ่ะ
ยำสลัดผักเหรอ เดี๋ยวเราไปกินก่อนนะคะทุกคน แล้วดูว่าต่อไปตินาจะพาเราไปกินอะไรต่อ เราได้ขอร้องให้ตินาพากินขนมค่ะ
มันเป็นร้านโปรดมากๆถ้าเราไม่อิ่มเราก็จะกินแต่นี่เราอิ่มเราก็จะพาเพื่อนไป
ซึ่งตินาบอกว่าตินากินไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน อะไร นี่มันเพิ่งยังไม่ห้าโมงเลยเนี่ย สี่โมงสามสิบเจ็ด แล้วคือตินาบอกว่าเย็นนี้ไม่กินข้าวแล้วเหรอ
เย็นนี้ไม่กินข้าวแล้วนี่คือข้าวเย็นค่ะทุกคน
อะไรร้านนี้เหรอคะ
มาอันนี้พามากินมิลเชคแล้วก็มีขนม
ขนมเพียบเลยทุกคน อุ้ยน่ากินนะมีสตรอเบอรี่ด้วย
อืม
เนี่ยแหละทางของเรา
อร่อย
โอเคถึงเวลาสั่งแล้วค่ะ หนูจะเอา cookie and cream oat milkshake ค่ะ ค่ะ แล้วก็เค้กไมโลหนึบค่ะ แล้วก็ ก็ในเมื่อเพื่อนเปิดโอกาสให้เราสั่งวันนี้เราก็สั่งไง เหมือนเด็กได้กินขนมอะทุกคน เราอยากกินเมนูน้ำปั่นมานานมากแล้วตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินเลย
เราก็ควรพักบ้างบางวันบางวันเราก็กินบ้าง
ขอบคุณค่ะโอ้ย
นี่นี่นี่เราก็มีอันนี้
ขอกินอันนี้ก่อนเลย cookie and cream oat milk นะคะ
ข้างบนมีโมจิด้วย
แป๊บหนึ่งนะทุกคน เมื่อกี้ใครพูดกับเราว่าอิ่มขอกินแค่คำเดียว
อิ่มกินคำเดียว
กินไม่หยุด <laughs> อย่างต่อไปที่เราซื้อมานะคะทุกคน ในเมื่อเพื่อนบอกว่าน้องไม่อ้วน เค้กไมโลหนึ่งค่ะ
อืม
ดึงดึงปกติกินช็อกหน้านิ่มบราวนี่ช็อกวันนี้ได้กินเค้กไมโลหนึ่งนะคะ
กินมาก บอกแล้วฉันบอกแล้วว่าร้านเนี้ยอร่อยจริง
ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เราซื้อมาอีกค่ะทุกคน
ค่ะ
อันนี้คือ
เป็นแบบพุดดิ้งโมจิ อุ้ย อันเนี้ยเป็นของโปรดฉัน
ทุกคนน้องเป็นช็อกโกแลตอย่างนี้ค่ะ นี่ ถ้าทั้งหมดนี่ไม่อ้วนนะ
ขอชิมคำหนึ่ง
เราจะมากินทุกวันเลย
แต่เธอกินขนาดนี้มันก็อ้วนแล้วแหละ แต่อันนี้ไม่หวานเลยเอ้ยระวังหกนะเอีย
ใช่ ไม่หวานเลยไปดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เราหวังว่าเราจะผอมลงได้โดยเร็ววัน
วันไหน
วันนี้ไม่ได้หรอ
ไม่น่าได้กินขนาดนี้ไม่น่าได้